สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Enjoy อีกแล้วค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ คิดถึง Enjoy ไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เพื่อนๆนักเทรดทุกท่าน คิดถึง Enjoy ไหม เออ Enjoy หายไปหลายวัน คิดถึงกันไหมคะ คิดถึงกันหรือเปล่าบอกมา <laughs> วันนี้ Enjoy ไม่ได้ไปทะเล ไม่ได้ไปแม่น้ำนะคะ วันนี้ Enjoy เดินขึ้นเขามาเลยนะ ไลฟ์บนภูเขานะคะ บนภูเขา แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่บนยอดนะคะ แค่แบบว่าเอ่อบนเอ่อเขาเรียกอะไรอะตีนเขานะบนเนินนั่นเองนะ ก็คือไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ เสียง Enjoy เป็นยังไงบ้าง <laughs> เสียงดีไหม สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเข้าใจให้ Enjoy นะ แล้วก็ถ้าใครสะดวกนะคะ ส่งอ่าอะไรนะ หัวใจสีส้มนะ หัวใจสีส้มคอมเมนต์แล้วก็ส่งดอกกุหลาบให้ Enjoy นะคะ ถ้าใครสะดวกส่งมาก็ส่งนะ ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ ใครยังไม่นอนแวะเข้ามาทักทายได้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีคุณสิริพล สิริพลใช่ไหมสวัสดีคุณบัม อ่า สวัสดีคุณเม้ง สวัสดีค่ะคุณ user อาร์ จี สวัสดีค่ะ user สามสิบนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยที่เข้ามานะคะ ใครยังไม่นอนแวะเข้ามานะ ขอจอเข้าใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ วันนี้ Enjoy มาพร้อมกับวิวสวยๆข้างหลัง เออ วิวภูเขา อาจจะมีเอฟตึกอะไรบัง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมืองนะคะ เออไม่ใช่เป็นเหมือง เป็น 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 เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เวลา คือ คือที่เกาะซอบะเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย สมัยก่อนนะฮะ อดีตเนี่ยเป็น เป็นแหล่งเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วเขาก็ทำเหมืองแร่หลายจุดมากนะคะ พอทำเหมืองแร่หลายจุดปุ๊บ เขาก็จะมีตรงเนี้ยจะเป็นในเมือง เป็น เป็นเมืองสำหรับแบบรวบรวม เอ่อ แร่ถ่านหินนะคะ รวบรวมแร่ถ่านหินนะคะ แล้วก็พอ พอจากในเหมืองเนี่ยที่เขาเจาะ เจาะภูเขาใช่ไหม ทำเป็นเหมืองปุ๊บเนี่ย แล้วเขาก็ขุดถ่านหินออกมา แล้วเขาก็ส่งนะคะ ส่งมาตาม เอ่อ เหมือนวันนี้ที่จอยโพสต์รูปวิวให้ดูนะคะ ไอ้มันจะมีแท่นสำหรับ สำหรับแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนกระเช้าอ่ะ เป็นแท่น แท่นขึ้นมา แล้วก็เหมือนกระเช้าใช่ไหม แล้วก็เออ ดึงลอกกระเช้า เพื่อ เพื่อขนถ่ายถ่านหินจากในเหมืองนะคะ จากถ้ำเหมืองเนี่ย มาตรงจุดศูนย์กลาง ไอ้ตรงนี้ก็คือจะเป็นโบราณสถานนะทุกคน ไม่ใช่เป็นบ้านใครแต่อย่างใด เป็นโบราณสถานสำหรับแบบว่า รับถ่านหินจากในเหมืองนะคะ แล้วก็เอามาแปรรูป แล้วก็เอามาแบบรวบรวมกันตรงนี้ แล้วก็เอาไปขายนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ได้ประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ เสียงจอยเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นเป็ดไหม <laughs> เสียงเป็นเป็ดไหมอืม สวัสดีคุณพริมนะคะ เสียงจอยเป็ดไหมเออ ฟังรู้เรื่องไหมอู้อี้อู้อี้ไหมเพราะว่า เอ่อวันนี้นะคะวันนี้เอ็นจอยมาในหัวข้อของที่เสียงมันอู้อี้เนี่ยนะคะ มาในหัวข้อ topic ของวันนี้ก็คือ สิ่งที่ทำให้พลังงานคุณตก เออน่าสนใจนะคะน่าสนใจนะคนที่มี energy เยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วสักพักหนึ่งอ่ะหายไปเลยนะ เออเขาหายไปไหนเขาเป็นเพราะอะไรนะเหมือนที่เอ็นจอยหายไป หายไปหลายคืนหลายวันเลยใช่ไหม วันนี้มาไลฟ์ดึกด้วยนะคะดึกมากนะคะเพราะว่าเอ่อไปธุระมาแล้วก็ แล้วก็เฮ้ยออกมาปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยแดดดีวันนี้แดดดีก็เลยเออมาไลฟ์ตีหนึ่งครึ่งนะคะตีหนึ่งสามสิบหกนาทีนะคะก็ที่ขั้วโลกเหนือก็สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะก็ต่างกันประมาณห้าชั่วโมงนะจากประเทศไทยนะคะใครยังไม่นอนก็แวะเข้ามาทักทายได้นะคะสวัสดีคุณวิยดาสวัสดีคุณชาลีนะคะสวัสดีคุณแน็กกี้นะคะ สวัสดีคุณโซโยโซโยสวัสดีคุณบามสวัสดีคุณ user สี่สิบนะคะสวัสดีคุณเกตสนะสนะนะสวัสดีคุณวาสนา สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคุณ user สี่สิบนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออจะลืมปักหมุด อึ๊บอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่นอนแวะเข้ามาทักทายกับเอนจอยได้นะคะแวะเข้าหน่อยกับเอนจอยได้เขาจะเข้าใจเอนจอยได้นะสวัสดีคุณ ดี วาย ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคือวันนี้ถ้าเสียงไม่เป็ดนะเอนจอยพูดต่อนะเสียงเป็ดไหม เสียงเป็ดหมายความว่าแบบอู้อี้อู้อี้ฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะ ฟังรู้เรื่องเนาะเออเพราะว่าเอนจอยไม่มีเครื่องถ้าเกิดมาไลฟ์ข้างนอกเนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันได้วิวแต่ว่ามันไม่ไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องสำหรับเช็คสัญญาณภาพแล้วก็เสียงนะคะเวลาไลฟ์นะก็ทุกคนก็ฝากฝากเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้เอนจอยด้วยนะคะถ้าเกิดสัญญาณภาพหรือเสียงไม่ดียังไงนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเอนจอยได้นะเอนจอยจะได้แบบเออไหวตัวทันนะคะขอบคุณคุณวิต้านะคะสวัสดีค่ะคุณบิ๊กสวัสดีค่ะช่างแอร์ในใจเธออุ้ย คุณบิ๊กถึงว่าใจเอนจอยมันแบบว่า มันจุกมันแน่นยังไงไม่รู้อ๋อคุณวิทย์อยู่ในใจนี่เอง <laughs> คุณวิทย์อ่าใช่ไหมเออพี่มาศสวัสดีค่ะพี่มาศหรือพี่มากพี่มากขาไหมคะพี่มากขานะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณ user แปดหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะคุณ user แปดหนึ่งนะ เอนจอยหายไปหลายวันคิดถึงกันไหมนะคะคิดถึงกันไหมเอนจอยหายไปกี่วันนะ ไลฟ์ล่าสุดก็วิเคราะห์กราฟเนาะวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันพฤหัสแล้วก็ประมาณสามวันวันนี้ที่สี่นะคะวันที่สี่ด้วยด้วยอากาศที่เกาะสวาทไม่ค่อยดีด้วยนะคะครึ้มฝนตกนะคะฟ้าครึ้มแล้วก็หนาวหนาวมากแล้วก็ลมเหมือนจะเป็นพายุด้วยนะคะแล้วก็บวกกับว่าเฮ้ยคืออากาศมันชื้นนะอย่างที่จอยบอกปกติแล้วขั้วโลกเหนือเนี่ย จะหนาวแบบแห้งๆนะคะหนาวแบบแห้งๆพอ ช่วงที่หิมะละลายหรือช่วงที่จะเข้าใกล้เอ่อเข้าหน้า summer เนี่ยพอหิมะละลายปุ๊บใช่ไหมคะ น้ำแข็งหรือหิมะเนี่ยที่ละลายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอน้ำขึ้นมาในอากาศใช่ไหมพอเราสูดหายใจเข้าไปเนี่ยคืออากาศมันจะเริ่มชื้นพออากาศมันเริ่มชื้นพอเราสูดหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ความชื้นในอากาศเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็เออเป็นหวัดนั่นเองเป็นหวัดเจ็บป่วยนั่นเองนะคะก็วันนี้ก็เลยมาในหัวข้อวันนี้เลยว่าสิ่งที่ทำให้คุณพลังงานตกนะก็คือเรื่องนี้เลยนะคะก็คือเรื่องนี้แหละคือสุขภาพนะคะสุขภาพถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลสุขภาพหรือว่าคุณออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ คือช่วงก่อนหน้านี้ Enjoy แบบเอ่อ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะออกกำลังกายแบบห้าวันต่ออาทิตย์เลยแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มเริ่ม วันเว้นวันวันเว้นวันแล้วก็ออกกำลังกายครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะก็บางทีก็เวทเวทก็คือไม่ได้ไม่ค่อยได้เหงื่อนะคะบางวันก็ cardio มันก็โยคะก็คือแบบเบาๆสบายๆนะคะก็ออกกำลังกายแบบไม่ถึงนะคะออกกำลังกายแบบไม่ถึงพอออกกำลังกายแบบไม่ถึงปุ๊บอากาศเปลี่ยนแบบรวดเร็วนะคะทั้งฝนบางทีเช้าแดดนะคะ สายครึ้มนะคะ บ่ายฝนตกนะคะเย็นนี่มืดเลยนะคะเย็นนี่มืดเลยนะคะก็แบบหลายฤดูในหนึ่งวันมากเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยไปเนี่ยพลังงานคุณตกแน่นอนนะคะพอพลังงานคุณตกเนี่ยเวลาคุณจะทำกิจการงานอะไรหรือจะทำธุรกิจของคุณแบบไหนนะคะหรือคุณกำลัง ยิ่งช่วงนี้นะคะคนที่คนที่หันมาทำออนไลน์นะคะก็จะพลังงานตกด้วยถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้าพลังงานคุณตกเนี่ยคุณมาออกหน้ากล้องเนี่ยมันจะแบบ energy ไม่ดีพอ energy ไม่ดีคนก็จะดูออกอย่างไรมี นะ <laughs> คะ energy จริงๆอะ energy enjoy อะ enjoy control energy ทุกวันเลยนะคือพอรู้ว่าตัวเองป่วยปุ๊บเนี่ย ก็พยายามพยายามเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองป่วยปุ๊บเนี่ยก็จะไปดูคลิปที่แบบว่าเติมพลังงานให้ตัวเองนะคะไปดูเอ่อคนที่แบบสร้างแรงบันดาลใจคนที่แบบให้พูดแต่เรื่องดีๆนะคะปลุกพลังให้ enjoy enjoy ก็ไปดูคลิปของเอ่อ ท่านต่างๆเหล่านั้นนะคะพอไปดูคลิป ทั้งหมดแล้วนะคะพอไปดูคลิปเพื่อเติมพลังทุกวันทุกวันมาเลยจริงๆอ่ะพลัง enjoy ไม่ตกเลยนะแต่ว่าร่างกายไม่ไหว <laughs> ร่างกายไม่ไหวนะคะเพราะว่าป่วยนะคะป่วยแล้วก็มีน้ำมูกแล้วก็ไข้ขึ้นด้วยนะคะไข้ขึ้นด้วยแล้วก็ เสียงอู้อี้ด้วยนะคะแล้วแบบมันก็มึนหัวไปหมดนะคะมึนหัวไปหมดก็เลยแบบ ร่างไม่ไหวก็เลยต้องพักก่อนนะคะต้องพักก่อนเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณแบบว่าอยากที่จะมี energy ในการทำอะไรต่างๆนะคะโดยเฉพาะการเทรดทองคำด้วยนะ คือจริงๆอ่ะการการที่เราเติมพลังงานให้ตัวเองเนี่ยเราเติมพลังงานเพื่อที่จะไปทำกิจการหรือไปทำ กิจกรรมหรืองานของคุณทุกงานเลยนะคะทุกงานเลยคุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้หมดเลยนะคะโดยเฉพาะการเทรดทองคำคือช่อง Enjoy เนี่ยสอนเทรดทองคำก็จะเน้นนะคะเน้นกับนักเทรดนะคะซึ่ง มีอยู่วันหนึ่งก็ที่ผ่านมาแหละที่เอนจอยไม่ได้ไลฟ์สามในสามวันนั่นแหละคือป่วยแล้วแบบอาการแบบป่วยหนักมากนะคะป่วยหนักมากแบบไข้ขึ้นหัวสมองไม่แล่นนะคะแบบมึนหัวไปหมดเลยนะคะ น้ำมูกไหลเจ็บคอนะคะแสบคอเสมหะเต็มไปหมดนะคะคือแบบ คือแบบไม่เต็มร้อยนะคะร่างกายไม่เต็มร้อยแต่พลังข้างในอ่ะมันเต็มเปี่ยม <laughs> พลังข้างในมันเต็มเปี่ยมแต่ร่างกายไม่เต็มร้อยร่างกายไม่ไหวแล้วเอนจอยเนี่ยเข้าไปเทรดนะคะเข้าไปเทรดด้วยด้วยเอ่อมึนๆเบลอๆอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วเข้าไปเทรดเนี่ยพอเราเข้าไปเทรดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพสมองใช้ความคิดได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็จะมึนๆอื้อๆนะคะแล้วก็เทรดแบบว่าเฮ้ยเอ่อลุยฉุยแฉกเลยนะ <laughs> ลุยฉุยแฉกเลยก็โดนไปนะเยอะเหมือนกันนะคะโดนไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณป่วยคุณก็พักนะถ้าคุณป่วยคุณก็พักคุณก็ไม่ต้องที่จะ ไปฝืนนะคะไม่ต้องไปฝืนทองคำอ่ะมันมี <clears throat> เอ่อมันมี มีกำไรให้เราโกยทุกวันนะคะทองคำมีกำไรให้เราโกยทุกวันเราสามารถที่จะโกยกำไรจากตลาดทองคำได้ทุกวันนะคะถ้าวันนี้เราป่วยเนี่ยเราก็พักไปก่อนนะคะสมองเราไม่ได้นะคะร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยเออเราก็หยุดไปซะนะคะหยุดไปซะอย่าเอาเงินไปบริจาคให้ตลาดทองคำเนาะ เออเอนจอยก็บริจาคไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอนจอยบริจาคไปเยอะอยู่เลยนะคะเยอะมากนะคะซึ่งตอนนั้นคือร่างกายไม่พร้อมแต่เข้าไปเทรดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะ ขออภัยนะคะขอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่า ด้วยความที่ว่ายังป่วยอยู่แล้วออกมาไลฟ์อยากจะไลฟ์เพราะว่า energy energy มันล้นไงทุกคน เออ energy มันล้นพอ energy ล้นปุ๊บแบบเอออยากไลฟ์นะอยากไลฟ์เออ น้ำอุ่นก่อนนะ เออชมวิวไปก่อน พอไลฟ์แล้วแดดหายเลยทุกคนเออ อ่ะ นะคะ สิ่งที่จะทำให้พลังงานคุณตกก็คือเรื่องสุขภาพนะเรื่องสุขภาพนะคุณต้องดูแลสุขภาพของตัวเองทุกวันนะถ้าสุขภาพคุณดีนะคะถ้าสุขภาพคุณดีคุณสามารถที่จะเอาร่างกายของคุณเนี่ยไปหาเงินได้แบบ เยอะแยะมากมายเลยนะคะไปเทรดทองคำได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณก็ไม่ต้องเข้าตลาดเทรดนะเพราะว่า พอสุขภาพคุณไม่ดีปุ๊บเนี่ยสมองอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่มันไม่สามารถที่จะ คิดวิเคราะห์หรือ หาจุดเข้าเทรดที่ได้เปรียบตลาดนะคะหรือคือด้วยสภาพร่างกายที่มันไม่พร้อมพอสภาพร่างกายที่มันไม่พร้อมเนี่ยมันก็แบบประสิทธิภาพในการทำงานหรือประสิทธิภาพของการคิดเนี่ยมันก็ด้อยลงนะคะพอมันด้อยลงปุ๊บเนี่ย เราก็จะเทรดขาดทุนเยอะนะคะเหมือนที่ Enjoy เป็น เออเราก็จะเทรดขาดทุนเยอะมากนะคะแทนที่เออเราจะเก็บพอร์ตของเราไว้เออไว้เทรดทำกำไรวันที่เราพร้อมดีกว่านะคะแล้วเราก็เออค่อยๆเกิดกำไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะดีกว่าว่าเฮ้ยร่างกายเราไม่พร้อมแล้วเราไปเทรดแล้วก็ไปบริจาคเงินให้กับตลาดทองคำนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรพอร์ตยังไม่ปลิวนะคะพอร์ตยังไม่ปลิวนะคะเทรดวันที่พร้อมเท่านั้นนะโอเคไหมทุกคนนะคะเทรดวันที่พร้อมนะคะถ้าคุณป่วยคุณก็พักไปก่อนนะคะแต่จะให้ดีเลยคืออย่าป่วยนะคะอย่าป่วยเพราะว่าถ้าคุณป่วยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเอจอยก็ไม่ได้ไลฟ์สามวันเลยทุกคนก็คิดถึงกันใช่ไหม <laughs> มีใครคิดถึงเอจอยบ้างเนี่ยฮะ มีใครคิดถึงบ้างนะเออบอกว่าไม่คิดถึงเอจอยหรอกอยากดูวิว <laughs> อยากดูวิวใช่ไหมเอออยากดูวิวนะมุมนี้คือมุมนี้จะเป็นแบบ ภูเขาไกลๆนะคะอยู่บนแบบเนินเขาสูงสูงหน่อยนะคะก็จะเป็นอ่ะอ่ะไม่ต้องเห็นหน้าเอจอยเยอะเนาะ <laughs> นะอันนี้ก็จะเป็นแบบภูเขาไกลๆนะภูเขา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโบราณสถานสำหรับแบบรวบรวมถ่านหินนะทุกคนเออนี่จะเป็นแบบรวบรวมถ่านหินสำหรับ เอาถ่านหินส่งถ่านหินไปขายในเมืองนะคะอันนี้ไม่ใช่ในเมืองนะคือเมืองเหมือนกันแต่ว่าเป็นเมืองบนเกาะสวาบาร์เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่เมืองใหญ่นะคะไม่ใช่เมืองใหญ่นะก็จะเป็นแบบ เกาะแยกออกมาจากประเทศนอร์เวย์อีกทีหนึ่งนะคะโอเคนะเออนะคะสุขภาพคุณนะสำคัญนะทุกคนนะคะย้ำนะทุกคนนะคะถ้าคุณแบบว่าเฮ้ย กำลังที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือกำลังที่จะสร้างตัวตนใน TikTok นะคะแล้วสุขภาพคุณไม่ดีเนี่ยคุณมาไลฟ์หน้าตาคุณก็จะแบบว่าซีดเซียวนะคะหน้าตาก็จะแบบ ไม่ enjoy กับอะไรเลยนะคะไม่ enjoy เหมือนจะ enjoy ใช่ไหม <laughs> ไม่ enjoy เหมือนจะ enjoy นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเออดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีพอสุขภาพคุณดีปุ๊บคุณจะหยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดพลังงานคุณดีใช่ไหมพอสุขภาพดีคุณก็มีพลังงานดีมากขึ้นนะพอมีพลังงานดีมากขึ้นคุณก็เออไปเทรดทองคำก็ได้กำไรนะคะไป ทำธุรกิจทำงานอะไรเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะคะส่งงานให้ลูกค้าลูกค้าพึงพอใจนะคะเพราะว่าร่างกายสภาพร่างกายเราดีพร้อมนั่นเองนะพอสภาพร่างกายเราดีพร้อมเราก็สามารถที่จะแบบทำงานได้แบบผลงานออกมาแบบเลิศนะคะเลิศมากนะทุกคน โอเคปะเสียงมันอู้อี้ไหมไอจอยได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันอู้อี้มากเลย เออไม่ใช่เสียงอ้ำอ้าวนะ <laughs> เสียงอ้ำอ้าวไหม <laughs> เสียงอ้ำอ้าวไหม สวัสดีคุณนิโคค่ะสวัสดีคุณนิโคนะคะสวัสดีทุกท่านเลยทั้งแปดล้านท่านนะคะสวัสดีทุกท่านเลยอย่าเข้ามาอย่าลืมเคาะจอเคาะใจนะอ่าเคาะจอเคาะใจเห็นไหม <laughs> เคาะจอเคาะใจนะคะ อยู่นานไม่ได้นะคะเพราะว่าเอ่อหายไปสามวันเพราะว่าป่วยนะคะหายไปสามวันเพราะว่าป่วยแต่วันนี้แดดดีก็เพอพอออกพอออกมาได้พอออกมาได้ปุ๊บเออเริ่มหนาวพอเปิดกล้องไลฟ์ปุ๊บเอาแดดหายจ้าเออ <laughs> แดดหายซะงั้นนะเออจริงๆอะอยากเดินขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็ไลฟ์บนยอดเขาด้วยนะแต่ว่าเออแบบ คือทางขึ้นไปยอดเขาอะยังยังมีแบบหิมะอยู่ไงแล้วถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปด้วยความแบบที่เราไม่เคยชินใช่ป่ะถ้าเราขึ้นไปถ้าเอนจอยขึ้นไปอะกลัวจะแบบลื่นไงเออก็เลยแบบเออเดี๋ยวก่อนแล้วกัน เนาะเมื่อกี้มีคนเดินขึ้นไปด้วย เออนู่นแป๊บเดียวขึ้นไปถึงนู่นแล้วอะใกล้แล้วอะ เออดีจังเดี๋ยวถ้าสะดวกนะวันไหน จะพาไปไลฟ์ข้างบนเขาเนาะไม่ commitment นะ <laughs> ไม่ commitment นะดูสภาพร่างกายก่อนนะเอาสภาพร่างกายเป็นหลักถ้าเกิดว่าเฮ้ยใจสภาพร่างกายดีสมบูรณ์แข็งแรงนะมีพลังวังกังวังชาเออ ร่างกายโอเคโอเคไปแต่ถ้าร่างกายไม่โอเคก็อยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> อยู่แถวนี้ก็ได้วิวสวยนะคะได้วิวสวยแต่ถ้าเกิดว่าข้างบนน่ะมันสูงกว่านี้ใช่ปะมันก็จะแบบได้วิวสวยไปอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ครับสวัสดีค่ะคุณติงติงสวัสดีค่ะคุณตาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะคุณอภิชาตินะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเข้ามาอย่าลืมเข้าจอเข้าใจ Enjoy นะมาชมวิวสวยๆด้วยนะคะ Enjoy เอาวิวมาฝากทุกคนนะคะอ่ะ โอเคไหมวันนี้ก็ เนื้อหาก็ ไม่เยอะนะคะเนื้อหาไม่เยอะนะคะเพราะว่าเริ่มหนาวแล้วอาจจะต้องไปเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานด้วยถ้าเกิดว่า มาตากอากาศหนาวๆนานๆก็เออไข้อาจจะกลับได้นะคะตอนนี้น้ำมูกเริ่มมาแล้วนะทุกคนก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะการดูแลสุขภาพสำคัญมากนะคะ Enjoy ก็ถ้าเกิดว่าเฮ้ยหายป่วยช่วงนี้เนี่ยก็คงต้องกลับไปออกกำลังกายแบบ เออเหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้เลยนะคะอาจจะแบบต้องแบบออกกำลังกายห้าวันต่ออาทิตย์แล้วนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศโหดร้ายมากนะคะวันหนึ่งมีสามฤดูสี่ฤดูเลยนะเช้าแบบแดดนะคะสายครึ้มบ่ายฝนตกนะเออบางวันนี้ถ้าเป็นช่วงที่แบบใกล้ๆกับหน้า winter ก็จะมีหิมะตกด้วยนะคะหิมะตกด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหิมะตกอ่ะมันไม่หนาวไงทุกคนแต่ถ้าเป็นฝนปุ๊บโอ้โหมันหนาวมากเพราะว่าอากาศมันชื้นไงเออแล้วคือ คืออากาศข้างข้างข้างบนเนี่ยบนเอ่อที่เราหายใจเนี่ยมันก็เย็นอยู่แล้วด้วยด้วยความที่ว่าโซบะเนี่ยมันใกล้ขั้วโลกเหนือใช่ป่ะแล้วบวกกับหิมะนะที่มันละลายนะจากพื้นเนี่ยมันละลายและไอไอเย็นเนี่ยมันโผล่เข้ามาอีกกับความเย็นข้างบนมันลงมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนอยู่ตรงกลางเป็นยังไงล่ะเออช่องฟิสดีๆนี่เองนะทุกคนเออสวัสดีค่ะคุณสกลสวัสดีค่ะคุณลูกอ๋องนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเออเสียงอ้ำอ้าวแล้วนะคะ <laughs> เสียงอ้ำอ้าวแล้วทุกคน อ่ะ <coughs> โอเคนะคะโอเคนะก็ถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายแบบไหนนะคะแล้วก็เอ่อตอนนี้สุขภาพดีอยู่ไหมคอมเมนต์มาบอกได้นะคะคอมเมนต์ที่คลิปนะเพราะว่าไลฟ์นี่มันจะไม่อยู่นะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะออกกำลังกายแบบไหนนะคะหรือใครที่ยังเป็นนักเทรดทองคำอยู่วันนี้เทรดหรือเปล่านะก็สามารถที่จะมา คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ หรือ ดี เอ็ม มาคุยกันได้นะ หรือไปที่ bio bio แล้วก็ไปที่แอปสีเขียวนะคะ ไปเอ่อไปคุยกันที่นั่นได้นะ โอ้ขออภัยนะคะเมื่อกี้กินน้ำเยอะ โอเคนะคะเอ็นจอยไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใครจะกลับนะคะเอ่อถ้าใครกลับแล้วก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์อีกยาวเลยนะคะทุกคน โอเค สวัสดีคุณต้นนะคะ สวัสดีคุณต้นสิทธิ์มีครูอ่าสวัสดีค่ะ โอเคเอ็นจอยไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะ ถ้าสุขภาพคุณดีนะคะ พลังงานของคุณอ่ะไม่ตกแน่นอน แต่ถ้าสุขภาพคุณแย่หรือคุณเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ขนาดเป็นแค่หวัดเนี่ยพลังงานคุณก็ตกแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคร้ายแรงอื่นๆล่ะที่เฮ้ยมันจะต้องแบบดูแลกันยาวๆเลยเงี้ย พลังงานตกแน่ๆนะคะ แล้วยิ่งแบบว่า เอ่อต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ไปไปเจอกับคนป่วยที่แบบป่วยเยอะกว่าเราหรือว่า <coughs> คนป่วยเหมือนกันที่นอนเตียงข้างเงี้ยมันก็ยิ่งดึงพลังงานคุณไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องดูแลพลังงานในตัวของเราให้ดีนะคะ อันดับแรกเลยก็คือสุขภาพของคุณเองนะคะ คุณไปดูแลอาหารการกินนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ให้สุขภาพของคุณเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ พอไม่เจ็บป่วยปุ๊บคุณก็สามารถที่จะมีพลังวังชานะคะ พลังงานข้างในเต็มเปี่ยม พลังงานกายเต็มเปี่ยมนะทำอะไรนะคะ คุณก็จะได้เงินตลอดเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เอนจอยไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ